โต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอ
วัง
ตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหนติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทางขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตเทป ทาขิเน